ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้สิมาเฮ็ด กับข้าวกินที่เก่าครับวันนี้สิมาเฮ็ดข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดหมูนะครับ นี่น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะครับใส่กระเทียมครับ มันก็เริ่มร้อนเริ่มเดือดแล้วนะครับ พอกระเทียมเริ่มหอมเริ่ม มีกลิ่นแล้วนะครับเริ่มเหลืองเริ่มหยังเราก็ใส่หมูลงไปผัดครับ ผัดหมู หมูหั่นสไลด์นะครับหมูหั่นสไลด์ หมู เราก็สุกแล้วครับเราก็สิใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่ลงไปครับกับผัดไข่ครับ ไข่ก็เริ่มสุกได้แล้วนะครับแล้วก็สิใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ข้าวไปผัดเลยนะครับ ผัดข้าวนี่ต้องมีแบบกลิ่นไหม้ กระทะจักหน่อยนะครับ จั่งสิแบบหอมหอม ครับตอนนี้เราก็ผัดข้าวแล้วนะครับเราจะมาปรุงกับนี่ใส่ผง ผงปรุงรสนะครับนี่ครับผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาว จักหน่อย น้ำปลาครับน้ำปลา ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะครับน้ำตาลสักช้อนหนึ่งครับ ผงชูรสผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ผมใส่ไปจักหน่อยครับ ก็เร่งไฟขึ้นจักหน่อยครับ เร่งไฟขึ้นแล้วเราก็ผัดต่อนะครับ สิบ่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ผมสิบ่ใส่ซีอิ๊วดำครับ ครับ เอาแบบสีธรรมชาติเลยครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผัดข้าวเราครับ แล้วตักใส่จานนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับข้าวผัด ข้าวผัดหมูนะครับ นี่ครับ หลายนะครับแต่สิกินบ่เบิดครับ เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานเรียบร้อยครับข้าวผัด เดี๋ยวสิไปเก็บต้นหอมนะครับ ต้นหอมมากินแกล้มนะครับ กับบักนาวนะครับ ครับเราก็มาเก็บต้นหอมไปกินกับไอ้ผัดข้าวข้าวผัดท้อนะครับนะครับ เอาจากต้นหนึ่งก็พอนะครับ ครับ เดี๋ยวไปเก็บบักนาวต่อนะครับ เก็บบักนาว ครับตอนนี้ก็มาเอาบักนาวนะครับบักนาวจักหน่วยนะครับนี่ครับ เนี่ย ได้บักนาวก็ต้นหอมไปกินแกล้มครับ ข้าวผัดเรานะครับ เอาไปกินข้าวครับ ครับข้าวผัดของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมสิกินนะครับ ครับก็ได้ต้นหอมมากินแกล้มนะครับ ก็สิบีบบักนาวราดแล้วก็สิกินนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ เด้อ